สวัสดีครับเหล่าน้องรักทุกคนวันนี้เราอยู่กันในแบบ Pressure ใช่ศูนย์ศูนย์ทุกอย่าง เราจะไปเริ่มต้นการเป็นนักประดาน้ำที่ดี ว่าแต่ map นี้มันจะไม่หยองใช่ไหมทุกคน โอเค เรามาแบบตัวคนเดียว ไปต้องไปทางไหน อันนี้คืออะไร เอ่ออันนี้คือเหมือนให้กด skip เหรออ่ะเพื่อเปิดเรือดำน้ำใช่ไหมโอเคเรือดำน้ำจะเปิดทางนี้ป่ะโอเค เป็น map คล้ายๆกับ map Doors นะ เอาล่ะอันดับแรกเราก็น่าจะต้องหา หาของเพื่อไปเปิด เพื่อไปเปิดประตูใช่ไหมเฮ้ยอะไรอะโอ้ item โอ้ได้ตังค์ด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ยเรือเรือเฮ้ยเรือเอาเรือไปแล้ว เรือไปแล้ว เราต้องทำการหาพวกปกตูใช่ไหม ไหนละปกตู เอาชีวิตรอดจากอาสัตว์ประหลาดด้วยอันนี้คือประตูศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอาล่ะเราต้องทำการหากุญแจให้เจอทีนี้ เอ่อเอ่อตาม่วงๆนี่ไม่น่าจะไว้ใจได้ เกมนี้เราหลบเข้าตู้ได้ใช่ไหม ตาม่วงๆไม่เอาไม่ไว้ใจ โอเคได้การ์ดแล้ว เฮ้ยหนังสืออะไรอะโอเคมีของอะไรให้เก็บอีกไหมเผื่อมีไฟชงไฟฉาย มันน่าจะต้องมีไฟฉายปะ ในแนวคล้ายๆ Doors แบบนี้โอ้มีเก็บตังค์ด้วย สมุดโอเคไม่ได้ใช้ โอเคดูเหมือนว่าเราจะมีการดำน้ำลงไปใต้น้ำกันด้วยนะ มาอันดับแรกเอาการ์ดไปเสียบ นี่ ไม่มีไม่มีอะไรวิ่งตามเราใช่ไหม ไป let's go ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเรามาครั้งแรก เราอาจจะไม่ค่อยได้รู้อะไรมากแต่เราต้องอยู่ใกล้ๆตู้ไว้ก่อน นั่นคือสิ่งที่เรารู้ดีที่สุดในการเล่นเกมแนวนี้ เราต้องอยู่ใกล้เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร ไม่เสียงมันดังเสียงน่าจะเป็นเสียงพวกท่อน้ำนะคองแข้งคองแข้งน่ะเฮ้ยโหเจอเอกสารได้ตังค์ ได้ตังค์รัวๆ หีบห่อพวกนี้เปิดไม่ได้เนาะ โอเคแต่เราอยากได้ไฟฉายเรายังไม่มีไฟฉายเลย ห้องนี้ไม่ต้องใช้กุญแจใช่ไหมโอเคห้องนี้ยังไม่ต้องใช้กุญแจ ตามเก็บก่อนตามเก็บของก่อน เงินนี่น่าจะเอาไปซื้อพวกไฟชงไฟฉายได้อยู่มั้งโอเคตอนนี้ช่วงฟาร์มรัวๆอันนี้อะไร ไฟฉายเปล่าไม่ใช่ ดูเหมือนไฟฉายนี่จะเป็น item ที่หายากอยู่นะ เราจะไม่กรีดเราจะไม่กรีดมีตัวอะไรตามมาไหมไม่มีนะ ไม่รู้ว่าที่นี่มันเป็นปีศาจแบบไหนแต่ถ้าจะให้เดามันน่าจะเป็นแนวแนว สัตว์ใต้น้ำใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย ไอตัวม่วงๆเนี่ย ไม่น่าเปิดอะ ถ้าลองเข้าไปสักทีหนึ่งน่าจะเป็นอะไรที่ ไม่น่าพิศวาสเท่าไหร่โอเคตรงนี้ไม่มีเลขมันต้องเข้าประตูที่มีเลข เฮ้ยขาดการ์ดเอาแล้ว การ์ดเฮ้ยเฮ้ย ตกใจ เปิดเสียงเอฟเฟกต์ดังๆนี่ก็ไม่ดีนะตกใจโอเคได้การ์ดแล้ว เฮ้ยเสียงมันปกติใช่ไหมอยู่ๆก็ตุ้มอยู่ๆก็บึ้มน่ะ ตามในตู้พวกนี้นี่มันเอาไว้แอบอย่างเดียวเลยใช่ปะโอ้มันเปิดเอาของได้ดิตู้เล็กอ่าโอเค แต่ถ้าเป็นตู้ใหญ่ก็คือเราไว้แอบใช่ไหมอ่าโอเคโอเค เข้าใจแล้ว ห้องต่อมา มันสีม่วงๆมันเยอะจัง หรือเปิดแล้วจะเป็น item ปะ ลองไหม ลองไหม item เอ้ยไม่ใช่ item นั่นไง ไม่ใช่ item จริงๆด้วย อืมได้เหรียญตาครั้งแรกเลย เออหวัดดีแกตาย ว่าแต่ตาคนที่อธิบายให้เราฟังนี่เขาคือใครเนี่ยฮะก็คือง่ายๆถ้าเราตายเขาก็จะมีข้อมูล documentary ก็คือให้เราดูว่าเออแกตายอย่างนี้นะ แกจำเอาไว้แกก็อย่าโง่ไปตายแบบเดิมอีกนะผีตัวนี้มันเป็นผีอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ แต่เราไม่สามารถเห็นหน้าของเขาได้โอ้ดูจากมือแล้วไม่ใช่คนแน่นอน โอ้เราสามารถเอาเงินที่เราได้มาเมื่อกี้สิบห้าเหรียญมาซื้อไฟฉายไฟฉายห้าสิบเลยเหรอ เออเราไม่น่าจะมีตังค์ขนาดนั้นนะ เอาละ รอบที่แล้วเราทำได้ดีรอบนี้ไม่มีพลาดแน่นอน ถ้าเราไม่ได้ออกไปนี่เราก็จะได้ตังค์น้อยด้วยใช่ไหม รอบนี้ไม่มีตู้สีม่วงแฮะเพราะว่ารอบเมื่อกี้ตู้สีม่วงมันเยอะจัง หรือมันจงใจให้เราเปิดอืมเป็นไปได้สุดๆเขาอาจจะแบบอยากให้คุณรู้ระบบก่อนนะว่าเออคุณรู้จักไหมไอ้ตัวสีม่วงๆเนี่ยคือตัวอะไร รูปร่างมันเหมือนปลาหมึกเลยนะมันมีหนวดยื่นออกมาจากมือเมื่อกี้ ยุบยับยุบยับไปหมดเลยที่มันมาจับเราอุ้ยดุกดุยสุดๆเลย ว่าไปตามตรงแล้วเออผมยังไม่เคยเล่นแบบดอถึงร้อยประตูเลยครับผม เคยเล่นมาบ้างอยู่นะเฮ้ยเจอการ์ดไวชะ แต่ไม่เคยถึงร้อยประตูนะมากสุดถ้าวิ่งเองนี่อยู่ประมาณสักแปดสิบประตูได้ เอาละประตู เอ่อไม่น่ามีอะไรพิเศษแถวนี้ มันประตูแรกๆเองไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวหรอกหรือเปล่าวะเสียงมันชอบแบบมุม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 ที่ก็ไม่รู้ไงว่าเสียงของอะไร เสียงของปีศาจเสียงของมนุษย์หรือว่าเสียงของเอ่อ คนที่เขาอาศัยอยู่ในนี้ก็ได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่มีลิ้นชักโอเค มา ก๊าซเปิดประตูให้เดี๋ยวนี้นะ เอาล่ะสวัสดีครับอันนี้ไม่มีไอ้ม่วงอยู่ไม่มีอะไรตามมาใช่ไหมเสียงมันก็ก๊อกแก๊กแก๊กตลอดเวลาไม่ค่อยสบายใจอะไรเท่าไหร่เลยอือหือตู้ว่างเปล่าโอเคปลอดภัยแน่นอน เก็บตังค์เก็บตังค์เราจะรวยไปด้วยกัน ไม่มีอะไรน่ากลัวทุกคนไม่มีอะไรที่น่ากลัวย้ำเลยว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัว แล้วไอ้ไอ้ที่อยู่ในมือนี่คืออะไรเนี่ยการ์ดผี เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนผี เกมนี้ไม่น่ามีผีหรือเปล่าเกมมันไม่ได้เป็นเป็นเกมผีหรือเปล่า เออไม่มีไฟฉายพ่อจ๋าแม่จ๋า เออเราจะทำยังไงอะโอ้ยห้องนี้มองไม่เห็นเลยทุกคน มองไม่เห็นอะต้องไปทางไหนอะเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยมั่วถูกหรือเปล่าถูกแหละก็เราเราไม่เห็นเลยเลยเมื่อกี้คือเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆอย่างเดียว เราไม่มีไฟฉายอะเราต้องซื้อไฟฉายก่อนแล้วแหละรู้สึกว่าไฟฉายจะไอ้ม่วงไอ้ม่วงอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้นี่นี่คือมีตัวจะมาใช่ปะ มีตัวจะมาใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเข้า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 โอ้โหโอ้ เฮ้ย เฮ้ยมีตัวจริงด้วย โอ้โอ้ my god นั่นไง แล้วไฟไม่มี ตายแล้ว ทำไงอะเฮ้ยเกมนี้ไม่มีไฟฉายให้เลยเหรอ หมายถึงแบบว่าไม่มีให้เก็บตามห้องเลยเหรอ หรือมันมีแต่ว่าเรายังไม่เจอเดี๋ยว ต้องวิ่งไปตามทางก่อน โอเค จำไว้ว่าถ้าไฟกระพริบเราต้องเข้าตู้ นี่เนี่ยเสียงบูบาบูบาบูบามาอีกแล้ว ขอไฟฉายหน่อยจ้าอยากได้ไฟฉายจ้า เออมีประตูเฮ้ย ประตูนี้หรือว่าจะใช้การ์ดนี้ ได้หรือเปล่าไม่ได้โอเค ไม่ได้ก็ไม่ไปจะไปฝืนทำไมเรา โอเคการ์ดประตูอันนี้เรียบร้อย อ่ะประตูไหนจ้า ไม่น่ามีอะไรโอเคท่อน้ำแตกธรรมดาเป็นเรื่องราวปกติที่เกิดขึ้นได้โอเคฮะไปต่อของหาของไฟฉายไฟฉายไฟฉายเอ้ยไม่มีไฟฉายเลยไฟฉายมันอยู่ตรงไหน อืมเริ่มเริ่มละเริ่มเป็นเขาวงกตละ ข้างบนเดี๋ยวเก็บของด้านบนก่อนโอเคพอได้ตังค์นิดๆหน่อยๆ รอบหน้าเราน่าจะซื้อไฟฉายได้แล้วนะ คิดว่า เพราะเราก็ค่อนข้างเก็บเงินได้เยอะอยู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วอะใช่เงินหรือเปล่า เฮ้ยลงไปแล้วขึ้นไม่ได้แล้วใช่ปะโอเคมีประตูสองข้างเฮ้ยเสียงอะไรตึงๆเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไฟกระพริบเปล่าอันนี้คือประตูเสียเข้าไม่ได้ เมื่อกี้เหมือนมีไฟกระพริบหรือเปล่าปิ๊บปิ๊บ นี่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 แต่ไม่น่าใช่นะ มันน่าจะแบบคนละแบบกันไฟกระพริบโอเคฮะห้องนี้เราต้องดูที่ดูทางไว้ก่อนเผื่อแอบ ปึ๊บปึ๊บโอเคห้องนี้ปลอดภัยเคลียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ มายังมายัง โลโลมาใกล้ๆก่อน มันน่าจะ feel feel เดียวกันคือถ้าเข้าเร็วไปอ่ะเราน่าจะจะตายเฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไม่ทันโอ้โหใจเกือบวายพระคุณเอ้ยพอแก้วไม่แก้วจ๋า โอเคน่าจะไปละเอาละเราน่าจะต้องเดินตามทางนี้แล้วก็ไปทางนี้หรือเปล่า แล้วทางไหนต่อเนี่ยเฮ้ยตัวเลขห้องอยู่ไหนอะโอ้โห มืดเหลือเกินทุกคนเอออันนี้ไอ้ม่วง เดี๋ยว แล้วประตูประตูอยู่ไหน โอเคไฟแดงขึ้นแล้วแต่ประตูอยู่ไหนนี่ไม่ใช่ประตู นี่เหรอทางนี้เหรอ Please stop ไม่ใช่ เย่แล้วแล้วมองอะไรไม่เห็นเลย ประตูนี้ก็ไม่ใช่เฮ้ยใช่เหรอโอเคโอเค ใช่ก็ไปต่อ โอ้โหแล้วคือมืดมาก แต่ก็ต้องมีไฟฉายก่อนให้ได้จริงๆมันน่าจะแวะซื้อกลางทางได้เหมือนดอหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอความไม่สบายใจที่มันอยู่ข้างหลังนี่คืออะไร เปิดเร็วๆเปิดเปิดแบบวิ่งอย่างเดียว อันนี้คือไปไหนไม่รู้แล้ว ไม่รู้จริงๆ โอเค ความไม่สบายใจเมื่อกี้คืออะไรไม่รู้ เนี่ยมีไฟฉายแบตเตอรี่ด้วย แต่ไม่มีไฟฉายเราอะเรามีแต่แบตเตอรี่มันจะไปทำอะไรได้เนี่ย ได้ยินเสียงบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บบับอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  คืออะไรวะน่ะ เราต้องวิ่งหลบเลเซอร์ด้วยใช่ป่ะโอเคโอเคได้ ฮึบหลบหลบโยกโอเค ผมวิ่งไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พุ่งเลยจ้า ปึ๊บวิ่งมาได้อยู่ โอเคเก่งมากเก่งมากทุกคน ดีมากที่อยู่ด้วยกันมาถึงจนถึงตอนนี้ลิ้นพันกันไปหมดแล้ว ตู้ตู้ตู้ มองตู้ไว้ก่อนตู้อยู่ตรงนี้โอเค ยังปลอดภัยอยู่ยังปลอดภัยอยู่ เฮ้ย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  มายัง มายัง รอรอมาก่อน มาจากฝั่งไหนวะ มาแล้วมาแล้วสามสองหนึ่งครับเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันเฮ้ยหัวใจจะวาย หัวใจไม่จ้าโอเคออกมาแล้วหันด้านซ้าย เราจำไม่ผิดมันวิ่งไปด้านซ้าย โอเค โหมันมืดมากเรามองอะไรไม่เห็นเราต้องใช้ การจำอย่างเดียว การจำเท่านั้นที่ช่วยคุณได้ แล้วเกมมันก็ช่างมืดมากซะเหลือเกิน โอ้ย เราไม่เห็นอะไรเลยทุกคน ไฟเฉยไฟเฉยอะไรก็ไม่มี นี่คือการเดินมาตามแสง เอาให้หากุญแจอีกแล้วกุญแจในห้องมืดๆเราสามารถใช้นี้แทนกุญแจได้ไหมอ๋อได้นี่ไงอ๋อมันคือกุญแจผี อ๋อเข้าใจแล้วไอ้สิ่งที่เราเก็บมาก็คือกุญแจผี เอาไว้แบบเปิดประตูเออดีดีดี สำหรับวันที่เราไม่อยากไปหาอย่างงี้ เพราะบางทีบางฉากมันมืดเกินเราก็มองไม่เห็นจริงๆ ด้านล่างก็น่าลงไปอยู่นะโอเคฮะเฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรตลอดเวลาเลยไม่มันร้อนนะเฮ้ยเฮ้ย ใครขอมาในแบบเนี้ยใครขอมา pressure เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ไฟกระพริบเปล่า เออน่าจะต้องไปฝั่งนู้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะดูก่อน ดูการวิ่งของเลเซอร์ก่อนโอเค เฮ้ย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 โอ้โห เราต้องเร็วกว่านี้ เล็งก่อนเล็งก่อนแอบหลังตู้นั่นเหรอเฮ้ย โดนปืนยิงก็ตายอะไรวะ เหมือนรอบนี้เราจะมีอยู่หกสิบเจ็ดบาทแล้วเราสามารถซื้อไฟฉายได้หนึ่งอัน โอเคแค่นี้ก็เกินพอ อ้าวแล้วไฟฉาย what ไฟฉายอยู่ตรงนี้เหรอ เออเราซื้อแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ในเกมอย่างนี้โอเค แม้จะเก็บไปมากแต่ถ้าไม่รอดก็ไม่ได้เต็มๆนะ ถูกหักถูกหักเยอะอยู่ โอเคแล้วเราก็ได้กุญแจผีมาหนึ่งดอกด้วยซึ่งถือว่าดีมาก สำหรับภารกิจของเรา คอยดูไฟกระพริบไปด้วยทุกคนไฟกระพริบแล้วบอกด้วยเฮ้ยเมื่อกี้พลาดไม่ได้วางแผนให้มันดี โอเคเรามีแบตเตอรี่สำรองถือว่าโอเคเลย ถ้าตู้เล็กๆนี่มีผีออกมานี่วิ่งนะบอกก่อนโอเคได้การ์ดห้องแล้วครับเสียงมันแบบดูกดดันเราเกินใช่ไหม มันบูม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 อะไรก็ไม่รู้ตลอดเวลาเลย อยู่ในหูของพี่ตอนนี้เนี่ย บุมบดาบุมบดา เฮ้ย first aid โอ้โหดีมากคราวนี้เราก็จะกลายเป็นมหาเทพละ สวัสดีฮะโอ้โหไอ้ม่วง ตานี่ม่วงมาแต่ไกล ถ้าเราล่วงไปข้างล่างนี่ก็คือโอกาสรอดแทบจะไม่มี เฮ้ย เฮ้ยตู้ตู้ เฮ้ยตู้นี้มีตู้นะม่วงๆเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน มาแล้ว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  โอ้รอดรอดชิวชิวเราเริ่มเป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อนเอาเราได้เวลาเปิดไฟฉายเมื่อกี้เรามาทางนี้ทางนี้เป็นทางหลอกโอเคดับไฟได้เปลืองเปลือง อย่าไปใช้เยอะอย่าไปใช้เยอะ เดี๋ยวช่วงสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินแล้วไม่มีใช้มันจะลำบากแล้วก็ได้ถ่านอีกอันหนึ่งแล้วซึ่งดีมากเอ่อว่าแต่ทางไหนคือทางจริง เมื่อกี้เราวิ่งมาตรงนี้นี่ประตูปิดไม่ใช่เหรอ ประตูนั้นก็ไม่เปิดเอ้าแต่เราวิ่งมาทางนี้นะ โอ้มันปิดเลขเอาไว้นี่เอง แม่เกือบจะไปห้องถัดไปได้อยู่แล้วตอนนี้เรามีถ่านไฟฉายเยอะอยู่เอ้ยจะไปกดเปิดไฟฉายเล่นดิเสียงอะไร คือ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 ขึ้นมา อ่าประตูไฟช็อตแน่นอน มันไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้นเราจะไม่เข้า ประตูมีถูกต้องแค่บานเดียวเท่านั้น ช่วงแรกประตูไม่น่าดูยากอะไรนะ ยังไม่เจอประตูที่เป็นเลขซ้ำอะไร ถือว่ายังไปง่ายอยู่ไปฮะไปต่อไปต่อประตูที่สิบเอ็ดแล้ว แอะไอ้ม่วงไอ้ม่วง เห็นนะเว้ย มันมีเสียงลิฟต์เสียงแรปตลอด น่ากลัวจริงๆเอาละฮะห้องนี้วิ่งตรงอย่างเดียว ยังไม่น่ามีอะไร หรือมี หรือมี ขอค้นของดูหน่อยก่อนโอ้มีกล้องวงจรปิดมีกล้องวงจรปิด มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแบบไวๆไปแบบไวๆ จะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดประตู ผีมา เมื่อกี้ไฟกระพริบแล้ว มายัง สามสองหนึ่งเข้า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 ไปแล้วเรียบร้อย โอ้เกือบเข้าไม่ทัน อ่าเปิดไฟฉายก่อนอ่าทุกคนจะไม่ต้องอยู่อย่างมืดๆอีกแล้ว ว่าพี่กิตเขามีไฟฉายแล้ว คิดว่าเราไม่ควรเปิดไฟฉายนานๆด้วยมันกินแบตมันกินแบตไปเปิดเปิดเฮ้ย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  sorry ขอโทษขอโทษตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะเฮ้ย เอาเราโดนเราโดนประตูหลอก เอาเพราะว่าอันนี้มันไม่เห็นขึ้นเลข อันนี้ก็คือประตูจริงโอ้โหเลือดหายกินยาก่อนเลย อ่ะโอ้ฉีดยาก่อนเออเออเออเราต้องรักษาตัวเองโอเค ตอนนี้เราหายดีแล้ว ดีนะเรามีเลือดมาหนึ่งอันเหมือนมันรู้ชะตากรรมของเราเอ้ยกุญแจเรียบร้อยเหมือนมันรู้ชะตากรรมของเราว่าเราจะต้องเจอกับอะไร เสียงคลื่นวิทยุคือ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 อยู่เดี๋ยวตามหาถ่านก่อนทุกคน เรายังต้องใช้ถ่านอีกปริมาณมากเลยบอกเลย ดูจากการผจญภัยของเราแล้วไม่ง่ายแล้วทุกคนแต่เราไม่กรี๊ดนะเพราะว่าเราเก่งมากเราไม่กรี๊ดเราแค่ตกใจ แล้วชินกับมันแล้วเราก็ไม่ตกใจแล้ว เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เอออันนี้มีไฟฟ้าในน้ำด้วยโอเคเราต้องมองทางให้ดี อย่าเหยียบห้ามเหยียบห้ามโดน อะไรที่อันตรายก็อยู่ห่างๆมันเอาไว้ เเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบหรือเปล่าใช่หรือเปล่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้ไม่ใช่ไฟกระพริบใช่ไหมอ๋อมันคือฉากกระพริบโอเคโอเคเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยไม่อยู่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 นาน สู่ประตูที่สิบเก้ามา เริ่มลึกเริ่มลึกยี่สิบไป น่าจะไม่มีอะไรมั้งยี่สิบแล้ว ยี่สิบเอ็ดไปชิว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 ๆระวังน้ำระวังน้ำโอ้นี่เป็นใต้น้ำเออใช่เพราะเราดำมาจากเรือดำน้ำมันก็ต้องอยู่ใต้น้ำเซ ยี่สิบอ้า ตัวอะไรวะเฮ้ยอย่าเล่นอย่างนี้นะเพื่อน อะไรยี่สิบสองเราจะวิ่งไปแบบไวๆเฮ้ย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  เลือดลดอีกเอาไฟฉาย ไฟฉาย โอ้ยเฮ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 ้ย ก้มก้มมองพื้นไว้มองพื้นไว้ แล้วเราไปส่อง เรากุญแจอยู่ไหนวะกุญแจ ใช้กุญแจด้วยเหรอโอ้โหโอ้โห แล้วกุญแจมันอยู่ไหนอะ ห้องนี้ห้องนี้เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว แค่จะเอากุญแจ โอ้โห ทำอย่างงี้ ไม่น่ารักเลย เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ อันนี้คืออะไรนะครับขอลองกดใช้สักทีได้ไหม โอ้ เป็นแฟลชเป็นไฟแฟลชโอเคเข้าใจละโอ้โหโดนลดเลือดรัวๆทุกคน จะตายเอานะนี่เออมียี่สิบสี่สองประตู เราจะรู้ได้ไงไหนประตูจริง เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้ว ฮะตายแล้ว จากเหตุการณ์นี้สมองเราเริ่มเหลือไม่เท่าเดิมแล้วเอาล่ะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าทุกคนรักนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้วโดนน้ำตายดีกว่า อ้า